สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามากิน หมี่ฮกเกี้ยนนะคะ อยู่ที่หาดใหญ่จันดี นี่ค่ะ ร้าน หมี่ฮกเกี้ยนนะคะ หาดใหญ่จันดี ขึ้นกับอำเภออะไรนะ อำเภออะไร แกลง
ตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวรอนะคะ หนูสั่งเป็น บะหมี่น้ำ หมี่น้ำเขาจะทำเส้นหมี่เองนะคะ หมี่ฮกเกี้ยน แล้วก็ แฟนกินเป็นกะเพรา กะเพราหมูสับ
น่าจะอำเภอเมืองอยู่
เดี๋ยวรอก่อนค่ะ กำลังทำอยู่ เป็นแบบ อาหารฮกเกี้ยน จีนฮกเกี้ยนเนาะ อร่อย มาแล้วจ้า มีแผนกเสิร์ฟพร้อม <laughs> ของหนูเป็น กี่เอ่อบะหมี่ อันนี้เป็นกะเพรา กะเพรา เส้นหมี่เขาทำเองนะคะ เส้นจะนุ่มๆ มีเห็ดหูหนู มี คะน้า เอ้ยไม่ใช่ กวางตุ้ง มีกวางตุ้ง ก็จะมีเป็นน้ำอะไรน้ำ น้ำกระเทียม น้ำกระเทียมดองนะ ซื้อ น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำส้มอีกหน่อย น้ำส้ม พริกป่น เอ้ย ลมนะคะ วันนี้หนาวหนาว ระยองเมื่อเช้า สิบเก้า องศา ปึ๊บ นะครับ มีตับด้วย อืม อืม เส้นหมี่ ร้อนๆเลย เห็ดหูหนู